นี่คือเตาเผาถ่านไร้ปล่องควัน ไร้ปล่องควันคืออะไร คือมันไม่มีปล่องสำหรับพ่นควัน อาจารย์ทำก็เป็นระบบผสม ซูเปอร์ซัน ที่เป็นซูเปอร์ซันเยอะที่สุด ตอนนี้ไฟปล่องซูเปอร์ซัน เอ่อ ไม่สูงเท่าไหร่ อาจารย์ไม่ได้ใส่เยอะ แต่ต้องใส่ ใส่เรื่อยๆ ใส่ไม้ดุ้นไม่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 ใหญ่ แต่ต้องใส่ครับ เพื่อเผาไหม้ควัน การเผาไหม้ควันสำคัญมากเลย นี่คือไม้ที่จะใส่ เดี๋ยวใส่ไปอีกสองท่อน ก็คือท่อนใหญ่เท่าแขนเนี่ย ยาวหนึ่งเมตรกว่าๆ หนึ่งเมตรกว่าๆ ใส่ไปสองท่อนเลย ไม่ต้องใส่ทีละท่อนก็ได้ครับ ใส่สองท่อนแล้วก็เดินไปเดินมาดูโน่นดูนี่ครับ ตอนเนี้ย ภายในเตาเป็นแก๊สออกเป็นลูกๆครับ เดี๋ยวจะเห็นว่ามันแลบไฟมันแลบออกมาแล้วก็มีควันสีนี่ มีควันสีขาวๆ นั่นคือแก๊สระเบิดออกมาจากตัวเตาครับ เป็นช่องประตูหน้าเตาจานรูรั่วตรงนั้นเล็กน้อยมองเห็น เห็นไฟแดงๆนิดๆ เพราะว่าผู้ช่วยเขาปิดปิดเกือบสนิทแต่ไม่สนิท ที่จริงปิดสนิทหมดแล้วล่ะ มันระเบิดปึ้มออกมาก็เลยหลุด ดินที่ยาออกมาหลุด ส่วนช่องล่าง ช่องล่างนั้นอาจารย์เปิดไว้ ประมาณเกือบเกือบหนึ่งฝ่ามือนะนะหนึ่งคืบนะนะ เปิดไว้เพื่อเอาพัดลมตัวเล็กกับเป่า ช่วย ช่วยมังกรสองนิ้วเนี่ยนะมังกรพ่นไฟพ่นเอ้ยพ่นลมสองนิ้ว ก็เสริมด้วยพัดลมตัวนี้ นี่ เสริมด้วยพัดลมตัวนี้ ก็คือตัวเล็ก เปิดเบอร์ไม่แรงเท่าไหร่ เพื่อเสริมอากาศ เพิ่มอากาศแล้วก็ดันควัน ควันที่มันเป็นแก๊สเกิดการระเบิดขึ้นมานะตึมตึมตึมระเบิดขึ้นมาเนี่ย คือควันมันจะออกนอกเตานะครับ มันโดนพัดลมตัวน้อยเนี่ย พัดลมตัวนี้เป่า แค่พัดลมเอ่อตั้งโต๊ะตั้งพื้นนะ ตัวเล็กๆอย่างเงี้ย เป่า มันก็สามารถดันเอาแก๊สที่ระเบิดออกมาที่คายออกมาจากไม้นะครับ หมุนวนด้วยท่อ ท่อลำเลียงควัน ไม่ใช่ปล่องควันนะ ท่อลำเลียงควันไอ้ตรงที่เป็นสันๆน่ะนะ เป็นสันๆน่ะ มาจากหัวเตาก็จะม้วนเข้าเตา โดนเป่าด้วย พัดลมสองนิ้วนี่ก็ย้ำให้ให้ดู ย้ำให้ดู เน้นย้ำแล้วย้ำอีกอย่างนี้แหละ เพราะว่าบางคนพ่องดูครับบางคนพ่องดูนี่นี่เห็นไหมโอ้ นี่นี่คือควันออกมา จริงๆถ้าถึงตอนนี้นะ ถึงตอนเนี้ย สามารถปิดก็ได้ เพื่อไม่ให้ควันออกมาเลย ควันมันจะออกมานานๆจะออกมานิดนึงก็คือเนี่ยมันไม่ถึงเปอร์เซ็นต์หรอกนะ มันออกมานั่นคือควันที่มันจะออกมา นอกนั้นเป็นไอเล็กๆน้อยๆแทบไม่เห็นละไม่มีไม่มีควันที่จะมาออกมาจากเตารบกวน นะครับเพราะไม่ได้ทำเพื่อให้พ่นเป็นปล่องนี่แหละที่จริง เตาทั่วไปอะนะ เตาทั่วไปเขาจะทำ ปล่องสี่นิ้วนะ มุดจากก้นเตาเนี่ยมุดขึ้นมา สี่ปล่องหรือว่าหกปล่อง เดี๋ยวอาจารย์จะไปเติมไม้แล้วครับไปเติมไม้แล้ว มันก็จะระเบิดตึมตึมตึมออกมาแล้วก็ จะถูกดัน ถูกพัดลมเนี่ยดันเข้าไปเป็นมังกรพ่นลม คือเติมอากาศออกซิเจนเข้าไปสันดาปกับ อากาศที่ลุกเป็นไฟ พวกฮีเลียมพวกก๊าซมีเทน แล้วก็ก๊าซไฮโดรเจนเนี่ยสามตัวนี้หลักๆที่รู้จักกันทั่วๆไปนะ ส่วนเอ่อจะเป็นเมทินเป็น เบนซิน เป็นเมตา นะนี่คือชื่อของก๊าซนะที่ติดไฟนะ จะเป็นก๊าซอื่นๆนะที่ติดไฟอีก เพราะว่ารวมตัวกับออกซิเจนแล้วเขาจะลุกกลายเป็นไฟไง นั่นน่ะมันอยู่ในเตา ไอน้ำไอน้ำที่คายออกมาจากไม้ ก็จะแยกด้วยธรรมดาแยกด้วยไฟฟ้าใช่ไหมล่ะ แยกด้วยไฟฟ้าจะเป็นก๊าซ ไฮโดรเจนแต่อันเนี้ยมันแยกด้วยพลังงานความร้อน มันก็กลายเป็นก๊าซติดไฟได้หลายชนิดนะ ได้เหมือนกันนะครับเป็นไฮโดรเจนเป็นอะไรก็ได้ได้เหมือนกัน ส่วนข้างบน ลุกน้อยแล้วเดี๋ยวไปเติมแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวมันดับ อาจารย์จะไม่ไม่ดูนานแล้วครับเนี่ยมันจะพ่นไม่สูงแล้ว แต่ข้างในมันเป็นลาวาเป็นหลอมเหลวเลย เป็นลูกไฟหลอมเหลว อืมมองไม่เห็นนะ มองไม่เห็นเลยเดี๋ยวขออยู่ในความมืดแป๊บนึง ตุบเนี่ยทิ้งไปหนึ่งดุ้น ทิ้งไปชิ้นที่สองครับพอแล้วครับ โอ้พ่นแรงทันทีเลย พ่นแรงทันทีเลยทิ้งไปสองดุ้น นี่คืออ่าไฟที่เกิดจาก ไม้เชื้อเพลิงที่ทิ้งลงไปเมื่อสักครู่ครับมันก็จะขึ้นมาสูงแรงมากเลย อันนี้เป็นการเสริมไง เป็นการเสริมไม่อย่างนั้นมันจะอ่อยอย่างเมื่อเมื่อสักครู่เนี้ย มันจะอ่อยเพราะว่าแก๊สมันยังออกไม่เยอะ ยังออกไม่เต็มที่บางบางครั้ง มันจะออก ไม่ใช่เป็นสีแดงอย่างนี้ ก็จะเป็นสีออกเหลืองอ่อนๆ ถ้าออกเป็นสีเหลืองอ่อนนะสวยมากเลย มันก็จะไม่มีควันเลยมันเผาไหม้ สมบูรณ์คือเผาไหม้เกลี้ยงเลยอย่างแดงๆนี่ยังมีปลายยังมีควันอยู่บ้าง ครับ ก็อยากภาวนาให้มันเป็น ไฟแลบสีขาว คืออันเนี้ยมันสามารถพัฒนาไปได้อีกไงอีกเยอะไง อาจารย์ยังทำปล่องที่เป็นขาแมงมุมรอบเตาเนี่ยยังยังไม่ได้ต่อมุดเข้าไปในเตา แล้วก็ต้องมี พัดลมเป่าอีกหนึ่งตัว ถึงถึงตอนนั้นแล้วไฟนี่สะอาดถ้าเกิดว่าทำให้ดี คือสุดยอด ตามภาษาบ้านๆนะ สุดยอดตามภาษาบ้านๆเอาไม่ต้องสุดยอดของโรงงานไฟฟ้านะ สุดยอดภาษาบ้านๆก็คือว่า คือว่าไฟเปลวไฟที่เห็น ด้านบนเนี่ยจากสีออกสีแดงๆส้มๆแดงๆเนี่ย นะเข้มๆเนี่ย มันจะกลายเป็นสีน้ำเงิน นะครับ เหมือนแก๊ส ที่ในเตาหุงต้มอ่ะ ถ้ามันเป็นสีแดงมันจะมีเขม่าสีดำๆก็คือเขม่าควันออกมาด้วยแต่ถ้ามันเป็นสีออกสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงิน เขียวๆนะครับ นี่มันดันออกมามันก็จะสะอาดไง ควันก็จะถูกเผาไหม้ได้ดีขึ้นนั่นคือ กรรมวิธีต่อไปที่อาจารย์จะต้องทำ ก็ติดตามไปครับถึงวันไหนที่อาจารย์ทำแบบนั้นได้ก็ นะช่วยเป็นแรงใจปรบมือให้ด้วยกันแล้วกันเพราะว่าอาจารย์ทำเนี่ยไม่ได้ทำเพื่อ ตัวเองนะ ไม่ได้ทำเพื่อแค่ตัวเองเพราะตัวเองจริงๆไม่ต้องมาเดือดร้อน นั่งประดิษฐ์ทำอะไรแล้วครับมันก็เหนื่อยเหมือนเหมือนกัน นะแต่อาจารย์ทำเนี่ยเพื่อ เพื่อโลก โลกร้อนลดโลกร้อนได้ยังไงนะครับถ้าเผาถ่านแล้วยังมีควันเนี่ยที่มันบึ้บบึ้บออกเงี้ยคนอื่นเขาพ่นตลอดเวลานะมันไม่ใช่พ่นปิดปิดออกมาอย่างนี้นิดหน่อยนะ คือพ่นออกไปบนท้องฟ้าตลอดเวลาเลยขาวตลอดเวลานั่นน่ะคือเตาผี นะครับเตาหลุม หรือว่าเตาอื่นๆอาจารย์ไม่รู้นะแต่อาจารย์ตั้งแต่จุด นาทีแรกเลยมันก็จะต้องเป็นไฟแลบๆอย่างเงี้ย แลบน้อยๆไม่แลบอย่างนี้แลบน้อยๆแต่สักประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงตอนนี้นะ ล่นเวลาแล้ว จากเอ่อสิบแปดชั่วโมงถึงมีไฟลุกเป็นเปลวอย่างเงี้ยเหลือเหลือห้าชั่วโมงแล้วกันนะ สรุปแล้วก็เหลือห้าชั่วโมงห้าชั่วโมงคือเริ่มจุดไฟตั้งแต่บ่ายสามโมงครึ่ง นะถึงบ่ายสี่โมงอะนะตีซะว่าบ่ายสี่โมงเนี่ยจุดไฟสำเร็จ ไฟจุดไฟในเตา แล้วก็ประมาณสองทุ่มคือสองทุ่มห้าชั่วโมง สองทุ่มมันก็ลุกก็จริงๆก็เป็นอย่างนั้นแหละนะมันก็ลุก ลุกเป็นเปลวไฟอย่างนั้นเลยนะแล้วก็จะมีเนี่ยเนี่ยม้วนออกมา ถ้า ใช้ดีก็ปิดไปเลยนะปิดไปเลยคือ ปิดช่องเนี้ยนะปิดไปเลย แล้วก็เอาพัดลม ไอ้ ตัวเนี้ย เอามาเพิ่มอีกตัวหนึ่งไปเลย ไม่ต้องไม่ต้องเปิดตัวนี้นะครับเปิดไปสองตัวเป่าท่อเป่าลงไปเข้าไปแล้วก็ แล้วก็เอาเอาควันปิดบนหัวเตานะปิดให้เหลือรูเล็กๆก็ได้ครับแล้วก็เอาควันม้วน ม้วนลงมาเพื่อกลับเข้าไปเผาใหม่ให้หมดไม่ต้องให้มันพ่นบนหัว นะครับ แล้วก็ทำเอ่อ ก๊าซ ให้มันอากาศมันให้มันไปสันดาปให้เป็นสีไฟออกสีน้ำเงินเขียวนะครับน้ำเงินเขียว ให้มันมันบอกเป็นใสๆแบบนั้นเลยไม่ต้องมี ไม่ต้องมีสีแดงเลยนะครับมันจะสวยงาม นะตอนนี้ชมสีแดงไปก่อน ยังไงก็ ก็ยังดีกว่าที่จะปล่อยควันขึ้นขึ้นฟ้าท้องฟ้าครับแต่ว่าเตาของอาจารย์ก็รักโลก นั่นแหละ ก็จะพยายามพยายามทำแบบเตารักโลก แต่ตอนนี้มันได้เป็น super sun super sun ไกลๆนะ super sun แบบผสมผสาน เพราะว่า อ่า super sun เขายังที่เขาทำอะนะที่อาจารย์เห็นทั่วๆไปก็คือปล่องตรงกลางเนี่ยจะต่อสูงขึ้นไปเลยนะสูงยิ่งสูงเท่าไหร่ยิ่งเขาชอบอะนะสูงเป็นปล่องเมรุเผาศพเป็นสูงเป็นเป็นสิบสิบเมตรยี่สิบเมตรนั่นนะดูดขึ้นไปบนท้องฟ้า อย่างนั้นแหละแล้วมันจะเกิดการเผาไหม้ในท่อเนี่ยวนๆๆขึ้นไปเนี่ยมันจะเกิดการเผาไหม้ จนควัน จะเหลือน้อยมากเลยสะอาดนะครับนั่นคือกรรมวิธีของการเผาควัน ที่เขาทำกันก็คือจะพยายามต่อปล่องออกไปให้สูงที่สุดแต่สำหรับอาจารย์ก็ยังคิดว่ามันไม่ใช่นะ มันยังไม่ใช่มัน ควรจะควรจะ ทำให้ ควันไฟต่างๆที่อยู่บนนั้นให้วนกลับเข้ามาเข้าเตาดีกว่า นะให้มันวนอ่ะเป็นเข้าเตาแล้วก็ให้มันเหลือออกอ่ะคือช่องเล็กกว่านี้ แล้วก็เป็นออกแบบสะอาดด้วย นะสะอาดด้วยก็คือว่าไม่ให้มี ไม่ให้มีควัน ให้มันสะอาดกว่านี้ นะความหมายของของความสะอาดคือไม่ปล่อยไม่ปล่อยฝุ่นละออง นะไม่ปล่อยฝุ่นละอองไม่ปล่อย อ่า ควันควันคือฝุ่นละอองนะ ไม่ปล่อยเพราะให้มันหมดไปให้มันถูกเผาตัวเองให้หมด จนสะอาดแล้ว มันจะเหลือแต่เป็นก๊าซ ที่ออกมาคืนสู่โลกก็คือก๊าซต่างๆนั้นแหละเดี๋ยวมันก็ไปรวมตัวไปแยกธาตุในอากาศอยู่ดี นะครับมันก็หมด ถ้าเราปล่อยพวกมีเทนพวกอะไรมาเนี่ยเขาก็บอกว่ามันก็ทำให้โลกร้อนไงเราก็เลยต้องเผาทิ้งไป เผามีเทนทิ้งเข้าไปในเตา ก็เกิด เกิดตลอดเวลานะแก๊สเนี่ย เกิดเป็นลูกๆคือเกิดแก๊สน่ะแล้วมันก็จะมีลูกไฟลูกไฟวิ่งตามมาด้วยไงลูกไฟอ่ะ จะเห็นว่ามีแสง แสงติดอยู่ที่ที่ เหมือนว่าติดปลายนวมมาก็คือติด ติดที่ควันที่ไอแก๊สนั่นน่ะติดอยู่ตลอดเวลาภายใน เวลามันระเบิดมันออกไม่เท่ากันมันก็จะระเบิดตุบ ตุบ ที่มันเป็นอย่างเนี้ยเยอะเพราะว่าอาจารย์ไปเปิดช่อง ช่องไอ้ตัวกันน้ำส้มมันไม้อะให้มันเป็นช่องใหญ่ก็คือสี่นิ้ว ให้มันเป็นท่อสี่นิ้วสองท่อก็คือเท่ากับแปดนิ้ว ม้วนเข้าถังสองร้อยลิตร ที่ว่าไปควบแน่นตรงเนี้ยนะควบแน่นกันเป็นน้ำส้มควันไม้อะ ให้มันเหมือนเดิม ไม่หลีละ ไม่หลีมันก็จะมานี่โดยตรงเต็มๆ ครับ ส่วนกรรมวิธีสุดท้ายก็คือปิด ไอ้ ตัวเนี้ยฝา ถังสองลิตรช่องที่ผ่าเนี่ย ปิดเข้าไปอีกหนึ่งอันแล้วก็กรอกทรายเข้าไปให้เต็ม ครับ นี่คือเป็นการจบก็คือปิดสนิท ไม่ให้มีออกมาแม้แต่นิดเดียวก็ไม่ให้มีเลยเนี่ยอย่างเงี้ยพ่นออกมาเงี้ยก็จะไม่เหลือ ไม่เหลือเลยมันก็อยู่ในเตาแล้วก็เผาไหม้ นะ ตรงไหนที่มันยังซึมซึมรั่วๆซึมซึมอ่ะนะก็ยังต้องหาวิธีอุดให้สนิทจริงๆเพราะเตาเนี้ย ไม่ต้องการให้มันไปซึมรอบๆเตาหรอก นะไม่จำเป็นผนังเตาเนี่ยถูกฉาบ ถูกฉาบเกือบทั้งหมดแล้วเหลือตรงที่แตกซึมๆดำๆคราบๆนั่นนิดหน่อยตรงนั้นล่ะ ไม่ได้เอาตะข่ายกรงไก่ผูก ให้มันต่อกันไงมันไม่ต่อกันมันก็เลยมีร้าวมั่ง ส่วนท่อด้านบนน่ะ ก็สามารถ ผนึกผนึก ให้สนิทได้นะ ด้วยไอ้ไอ้ลวดกรงไก่อันเนี้ยเอาคลุมไปเลยแล้วก็ปูนฉาบ หุ้มไปเลยก็ได้นะครับหุ้มไปทั้งหมดไปเลย เพื่อเพื่อเก็บ ควันให้หมดเลยเก็บ เก็บเข้าไปแล้วก็ เดี๋ยวเอาเข้าไปเผาใหม่ นะครับ เข้าไปเผาในเตา เกิดการลุกไหม้การเผาไหม้ในเตาที่สมบูรณ์ขึ้นนะครับแล้วก็เป็นวัฏจักรอนันต์ นั่งดูไปเพลินๆครับ นั่งดูไปเพลินๆเป็นเพื่อนกันกันแล้วกัน ท่านใดที่ชมอยู่ก็เป็นเพื่อนเท่ากับเป็นเพื่อนอาจารย์นะครับเวลาต้องมานั่งเฝ้าเตา ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงคืนนะครับ เมื่อสักครู่นี้ โอ้ ออกมาแรงนะออกมาแรง ออกมาแรงเป็นบางครั้งก็คือเกิดการระเบิดของ เอ่อ แก๊สภายในครับ มันระเบิดตึมแล้วมันก็จะดันขับดันในส่วนที่เกินออกมาบ้างเป็นบางครั้ง การระเบิดก็คือการลุกไหม้ นะเหมือนเหมือนระเบิดปรมาณูอะไรประมาณอย่างนั้นนะก็คือลุกบึ้มระเบิดบึ้มภายใน พอมันระเบิดแรงก็จะมีมันต้องผลักออกมาบ้างไง การผลักมาถ้าเกิดเรามีตัวเป่าลมเป่าแรงๆเป่าเข้าไปใหม่มันก็จะไม่ผลักเข้ามา ไม่ผลักออกมาอย่างนี้นะเข้ามาอยู่ในท่อเหมือนโชกอะนะอยู่ในท่อแล้วก็ชุดกลับเข้าไปครับ ยังยัง ทำไปได้เรื่อยๆแหละ คือทำถังพัก ทำถังพัก จริงๆรอบๆเนี่ย ก็ทำเป็นถังพักได้ หรือว่าทำเป็นห้องอบถ่านนะนะทำให้สนิทเลยรอบเตาอะ แล้วตรงนั้นแหละมันจะกลายเป็นถังพักถังพักควัน แล้วก็มีท่อขับ ดันดันให้มันควันมันเข้าไปใน ในเตาเหมือนเดิมครับ เหมือนทางเนี้ยเหมือนทางเนี้ย ทางนี้ก็คือเอาท่อ เอาท่อสี่นิ้วอะนะ ต่อเข้ากับถังสองร้อยลิตรสองใบ นะครับ ต่อเข้ามาด้านข้างแล้วทีนี้ถังนั้นจะร้อนเลย ถ้ามันไม่มีภาพอาจารย์พูดไปอาจจะไม่ค่อยเข้าใจกัน ไม่เข้าใจเลยแหละฮะกลายเป็นอาจารย์เข้าใจคนเดียว ข้างบนยังลุกเนี่ยที่พูดไปถ่วงเวลานะเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกถ่วงเวลาที่ใช้ดูกันตลอดเลยว่าข้างบนมันเป็นยังไงหลังจากที่เอาไม้ไปสองดุนแล้วมันก็ยังลุกดี แต่เหมือนมันจะค่อยลงไปนิดๆนะเดี๋ยวต้องไปเติมอีกครับเพราะว่าเชื้อไฟอ่ะ เชื้อไฟอ่ะต้องเติมอาจารย์ก็ต้องเติมไปก่อนครับ เติมให้มันลุกไหม้เผาแก๊สไปเรื่อยๆก่อน มันยังไม่หมดหรอกนะ ยังไม่หมดหรอก ก็ทำไปลักษณะนี้แหละนะอาจารย์ก็เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดแป๊บหนึ่งจะไปเติมละ นี่ก็ถ่วงเวลาให้ดู ด้านบนด้านบนก็ยังลุกอยู่อย่างนั้นแหละ นะ ลุกอยู่ ตกเผาไหม้ควันไปเรื่อยๆก่อน แก๊สยังไม่หมด มันระเบิดมันยังคายอยู่อย่างนี้ก็คือยังไม่หมด แก๊สไม่หมด ข้างบน เอ่อเปลวไฟมันจะต้อง ออกสี เหลือง อ่อนๆนะครับไม่มีสีแดงนั่นแหละแก๊สจะเริ่มน้อยลง ก็จะ ต้องเอาให้มันหมด ถ้ามันหมด มันหมดแล้วมันก็จะ ก็จะเอาเอาเว้นเว้นสักประมาณสักสามชั่วโมง สี่ชั่วโมงก็จะไปเติมน้ำจะมีท่อ สองรูนั่นแหละที่ทำอ่ะสองรู บนหลังเตาอะครับ เป็นท่อขนาดสี่หุนสองรูแล้วก็จะเอากาหิ้วกาน้ำไปเติมสักประมาณสัก สามกาหรือว่าหกกาครับเติมลงไปทีนี้ระบบของอาจารย์น่ะในการดับถ่านนะ ในการดับถ่านพวกนี้พวกนี้ จะมีการดับถ่านคือว่าจะย่นเวลาการอบถ่านให้น้อยลงจากธรรมดาอบถ่านปิดเตาไว้เนี่ยประมาณสามวัน สามวันถึงห้าวันนะครับก็จะเหลือแค่วันเดียว หรือว่าสองวันก็จะสามารถเก็บถ่านได้เลย เวลาเปิดเตามาธรรมดาเราเปิดเตาไว อุณหภูมิในเตายังสูงอยู่เนี่ยเราเปิดเตาไม่ได้พอเปิดเตาปุ๊บ ความร้อนที่อยู่ในในถ่านอยู่ในไม้ที่อบกลายเป็นถ่านนั้นจะลุกเป็นไฟขึ้นมาทันทีเลย แล้วเราจะปล่อยอย่างนั้นนะถ้าเกิดเราปล่อยนะปล่อยให้ออกซิเจนเข้าไปสันดาปมันก็จะไหม้เป็นขี้เถ้าขาวๆเขาเรียกว่าถ่านขาวนะ คุมทั้งหมดเลยถ้าปล่อยไว้ นะทำใจได้ปล่อยไว้แล้วเราไปขายเป็นถ่านขาวแล้วก็รวยเหมือนกันนะ เพราะว่าถ่านขายถ่านถ่านขาวนี่ขายกันกิโลละเจ็ดร้อยบาท กิโลละเจ็ดร้อยบาทอย่างน้อยกิโลนึงขายสักสามร้อยนี่ก็ไม่รู้จะรับทรัพย์เอาไปไว้ตรงไหนแล้วนะ ถ้าเจ็ดร้อยนี่คือเอาไปทำยาไงถ่านขาวอ่ะเขาจะกินได้ไปทำยาทำเวชภัณฑ์ ทำเครื่องสำอางทำอะไรต่ออะไร สามารถวัดประจุไฟฟ้าได้เลย นะเอ่อเป็นสื่อไฟฟ้าได้เลยความต้านทานมันก็จะน้อยนะครับ มันจะน้อยถ่านมันบริสุทธิ์ ถ่านบริสุทธิ์ ค่าโอห์มมันก็จะน้อยลงก็วัดได้ครับวัดได้ต่อไปอะนะอาจารย์ยังไม่ได้ทำขั้นนั้นหรอกต้องการทำขั้นแรกก่อน ขั้นแรกคือทำให้มันได้ถ่านก่อนแล้วก็สามารถได้เร็วหนึ่งได้เร็วปิด เตาเร็วแล้วก็เปิดเตาได้เร็วนั่นแหละ อาจารย์ทำตรงนี้ก่อนแล้วก็ กรรมวิธีนำ ความร้อนที่ได้จากเตาเอาไปอบ ถ่าน แล้วก็ ลดปริมาณควันที่ออก ควบคุมควันให้ได้นะครับ ให้มันดียิ่งขึ้นไปกว่านี้ ที่เห็นตอนนี้มันก็ยังมีอยู่ไม่ไม่ไม่พอใจครับ ต้องมาให้มันสนิทจริงๆแล้วไม่เห็นอ่ะ คือคนผ่านเตาเนี่ย แงะมาก็บอกว่าเผาหรือยังล่ะก็จะถามกันว่าเผาถ่านหรือยังล่ะถามแบบนั้นแหละ คือไม่เห็นควันขึ้นมาสักทีเลย อ่าอยู่ๆเราก็เปิดเตาแล้วอะไรอย่างนั้นอ่ะจะต้องทำอย่างนั้นให้ได้ครับ เอาละคลิปนี้ก็ยาวมากละ นี่ครับ ก็จะเห็นเห็นไฟเป็นเปลวๆด้านบนเป็นเปลวๆเล็กน้อย นะครับไม่สูงเท่าไหร่ก็คือละสม่ำเสมอแล้วล่ะ ก็ประมาณนี้แหละแล้วก็จะเลี้ยงไปเรื่อยๆครับ ก็จะขอจบคลิปนี้นะเพียงเท่านี้ครับ ก็อยู่ที่อ่า สามร้อยห้าสิบสี่นะ คลิปสามร้อยห้าสิบสี่ครับก็อย่าลืมให้กำลังใจอาจารย์ด้วยนะครับกำลังพัฒนาอยู่นะครับพัฒนาเตาไปเรื่อยๆ เพื่อให้ได้ สิ่งที่ต้องการ เพิ่มมากขึ้นนะครับประโยชน์ใช้สอยแล้วก็ กำจัดควันให้หมดไปให้ได้ ครับเผาถ่านไม่จำเป็นต้องมีควันก็สามารถเป็นถ่านได้นั่นแหละคือจุดประสงค์ สวัสดีครับ